เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพามาดูยางลายดอกใหม่ของ MAXXIS กันนะผมแต่ว่าเป็นไซส์ 9.5 R 17.5 นะครับผมเป็นยางสำหรับรถบรรทุก 6 ล้อนะครับผมขนาดกลางนะครับนี่ เดี๋ยวเรามาดูแบบโอวิวเขาเนาะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับมันที่ส่วนของลายดอกกันก่อนเลย ในส่วนของลายดอกเนาะเขาก็ ผมว่าคล้ายๆหลอกลายดอกเดิมนะก็เป็นลายดอก 275 นะของเดิมเนาะอันนี้ชื่อดอก MA 260นะครับผม นี่ โอเคเดี๋ยวมาดูตัวแก้มยางกัน ข้อมูลจากแก้มยางนะครับเนาะ ก็สำหรับตัวนี้นะครับ ไซส์ 9.5 R 17.5 เนี่ยอันเนี้ย ก็สำหรับท่านใดที่ขับรถ 6 ล้อแล้วก็ใส่ยาง 825 16 อยู่เนาะ ถ้าอยากจะเปลี่ยนมาใช้ระบบไม่ใช้ยางในก็จะเป็นไซส์นี้เลยนะครับ 9.5 R 17.5 นั่นเองนะครับผมนี่ตัวนี้มีผ้าใบ 14 ชั้นนะครับผมเนาะแล้วก็เป็น tubeless อย่างที่บอกไม่ต้องใช้ยางในนะครับ ซึ่งสำหรับคนที่จะเปลี่ยนยางจากระบบที่เคยใช้ยางในมาเป็นระบบไม่ใช้ยางในเนี่ย ต้องเปลี่ยนกระทะด้วยนะครับเนาะเป็นกระทะที่สามารถเก็บลมได้โดยไม่ต้องใช้ยางในนะครับผมตัวนี้ก็ผลิตที่ประเทศไทยนะ Made in Thailand ผลิตที่โรงงานของ MAXXIS ที่ประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวดอกกันอีกทีหนึ่งเนาะตัวร่องดอกยางก็ลึกใช้ได้ครับ แล้วก็อันนี้เป็นข้อมูลจากผู้ผลิตนะครับเขาบอกว่าเขาเปลี่ยนสูตรยางเนาะเพื่อให้ตัวดอกยางเนี่ยแข็งแรงทนทานสามารถบรรทุกได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจใช้บริการติดต่อเราได้ที่ 061-7938866 ครับหรือที่ LINE @MTC Thai หรือว่าทักมาทางหน้าเพจก็ได้นะครับอยากทราบราคายางราคาน้ำมันเครื่องราคาผ้าเบรกเราจะมีทีมงานคอยช่วยตอบคำถามครับ สำหรับท่านที่มองหาศูนย์บริการยางรถยนต์ที่จะช่วยดูแลรถยนต์ของคุณอยู่ พวกเราจะรอคุณอยู่ที่ร้านนะครับที่ร้านยางสีส้มๆข้างๆ Global House สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับ